เออ เออเออ ยังหลอนน่ะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเฮ้ย เสียงแจ้งเตือนผู้บุกรุก ไม่ได้การละ เฮ้ยเฮ้ย พี่แสงพี่แสงพี่แสง พี่แสงเปิดเปิดไป นี่พี่แสง
อะไร
มีผู้บุกรุก
โบโล ไหน
นี่ไง
เฮ้ย นี่มันโจรนี่
ใช่เฮ้ยมันปีนเข้ามาในบ้านเราแล้วอะทำยังไงดีอะ
เราเราจะทำยังไงดีอะ
อืมกุ๊กกุ๊กนึกออกแล้ว
A few minutes later.
โอเคโอเคสวยแล้วพี่แสงโอเค
สวยเหรอ
สวยแล้วเหมือนมาก
แต่ทำไมพี่รู้สึกหน้าตึงๆ
<laughs> เลิศเฮ้ย มาแล้ว พี่แสงพี่แสงไปอยู่หลังประตูนะแล้วพี่แสงอ่ะก็คีป character ผีอืมอืมอืมที่มันขัดกับความสวยของพี่แสงอ่ะโอเคไปอยู่เลย
ตรงนี้เหรอตรงนี้ใช่ไหม มาทำอะไรเหรอ พี่จ๋า
สำเร็จฮ่าฮ่าฮ่าสะใจไหมหุยดูสิ โอ้โหห่างจุดตูดไปเลย
เฮ้ย ไหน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 พี่ดูด้วยดิ
นี่นี่ดูดิมันวิ่งห่างจุดตูดไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวกุ๊กกุ๊กอะปรับเป็นภาพแสงสีเวลากลางคืนก่อนนะ
โอ้ โคตรชัดเลย ฮะ
คือ อย่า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 ใกล้มากโอ้ ยังหลอนอ่ะเปิดไฟก่อน เฮ้ยเปิดไฟก็ยังหลอนอยู่ดีอะพี่แสง
ก็ก็ก็เป็นคนแต่งให้อ่ะ
จะว่าไปนะคะพี่แสงอะแต่งเป็นผีเนียนๆแบบเนี้ยก็ดีนะวันหลังมีโจรมาอีกอะพี่แสงก็จะได้ไล่หลอกไปเลยจะได้ไม่มีโจรกล้าเข้าบ้านเราไง เฮ้ยมันแจ้งเตือนผู้บุกรุกอะ
เฮ้ย นี่นี่มันโจรขโมยกางเกงในนี่ แล้ววันนี้พี่ซักผ้าแล้วนี่มันกางเกงในตัวโปรดพี่นะ
เฮ้ยทำยังไงดีอะ
ถ้ามันเอาไปอะถ้ามันเอาไปทำไงอะ
เฮ้ยงั้นพี่แสงอะก็ไปไล่มันเลยค่ะไปเป็นผีไล่มัน
โอ้ใช่ไปโอ้ได้ยังไงเล่าในมือมันมีไม้ถ้ามันทุบหัวพี่อะ
โอ้จริง
มันได้เป็นผีอาบเลือดแน่เลย
โอ้ยอันตรายเฮ้ย
ไม่เอา
เฮ้ยมีวิธีที่ปลอดภัยกว่านั้นพี่แสงกุ๊กกุ๊กลืมไป
วิธีอะไรอะ
กล้องวงจรปิดตัวนี้นะคะมีเอฟเฟกต์แสงและเสียง ไล่ผู้บุกรุกได้ เดี๋ยวเรากดเลย โอ้ เห็นไหม วิ่งไปด้วยความไว
ครั้งนี้สินะที่กุ๊กกุ๊กอะใช้เงินอย่างมีประโยชน์จริงๆอะ
อ๋อกุ๊กกุ๊กลืมบอกค่ะกุ๊กกุ๊กอะซื้อกล้องวงจรปิดตัวใหม่มา นี่เลย tp-link tapo c สาม สอง ศูนย์ ดับเบิลยู เอส Outdoor Security Wi-Fi Camera ทู เค คิว เอช ดี ให้สีคมชัดในที่มืดกล้องสำหรับใช้งานภายนอกกันน้ำสี่ล้านพิกเซลวิดีโอสตรีมมิ่ง ไม่ใช่แค่นั้นนะพี่แสงนอกจากเมื่อกี้ที่แจ้งเตือนการตรวจจับการเคลื่อนไหวอ่ะกล้องวงจรปิดตัวเนี้ยเขายังตรวจจับภาพคุณภาพสูงแม้ในที่แสงน้อยอีกด้วยทำให้วิดีโออ่ะมีสีสันในเวลากลางคืนเหมือนเมื่อกี้ไงคะเราอ่ะจะได้เห็นว่าไอ้พวกโจรนั้นอ่ะมันแต่งตัวสีอะไรเราจะได้ไปแจ้งความได้อ่ะ
กล้องตัวเดียวเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เห็นไหมเป็นผู้หญิงอย่างเราอ่ะก็ต้องใช้อะไรที่แบบเลิศแบบนี้แหละค่ะเดี๋ยวนะพี่แสงถ้าพี่แสงอยากรู้ว่าเจ๋งยังไงอีกอ่ะเดี๋ยวพี่แสงอ่ะไปยืนอยู่หน้าบ้านนะเดี๋ยวกูอ่ะจะเทสให้ดู
หน้าบ้าน ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วกูกูอาจจะพูดผ่านไมโครโฟนและลำโพงที่ built-in มากับตัวกล้องนะแล้วพี่แสงก็ทำตามล่ะ
เออก็ได้ก็ได้โอเค
โอเคโอเคไปเลยไปเลย นี่ แล้วคุณสมบัติอีกอย่างนะคะก็คือ Full Color Night Vision เนี่ยตอนนี้นะวิดีโอมีสีสันในเวลากลางคืนใช่ไหมเดี๋ยวเราอ่ะจะปรับเป็นแบบสีขาวดำดูซิว่าพี่แสงอ่ะจะแบบหลอนแค่ไหน ปึ๊บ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  เออ เออเออ ยังหลอนอ่ะเฮ้ยน่ากลัวมาก พี่แสงพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวนอนไม่หลับ เห็นไหมทุกคนแค่มีกล้องวงจรปิด tapo c สาม สอง ศูนย์ ดับเบิลยู เอส อะแค่เนี้ยก็ปลอดภัยจากผู้บุกรุกแล้วถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะพี่กุ๊กกุ๊กอาจจะทิ้งลิงก์ใน description ด้านล่างนะคะไปกดสั่งซื้อได้เลยนะเลิศมากอะรับรองไม่ผิดหวังวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายเออเดี๋ยวไปให้พี่แสงลบหน้าแต่งตัวใหม่ก่อนนะเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะหลอน